สวัสดีครับ พบกับผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ ใครเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลฟ์สดพี่เสือด้วย ใครเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลฟ์สดพี่เสือด้วย คันนี้ใครหาอยู่ Civic FB หนึ่งจุดห้า Hybrid นะครับตัวท็อปมี Navi นะกุญแจ สอง ดอกนะครับ รถอย่างสวยเลยนะครับ เดิมๆบ้านๆนะครับ เดิมๆบ้านๆเลยเนี่ยนี่ซื้อมานี่ ช่างก่อสร้างดุสิตเนี่ย เห็นไหมช่างก่อสร้างดุสิต ต้องใช้กุญแจมันไหมนี่ นี่ดู นะครับดูนี่ดูเปิดท้าย Civic Hybrid ยังอยู่เลย ดูฝาถาดฝาถาดยังอยู่เลย ไม่ต้องกลัวหลังนะ หลังเดิมอยู่แล้ว ไม่เดิมไม่ซื้อ ไม่เดิมไม่กล้าซื้อมาขาย เกรงใจลูกค้าเกรงใจ เอฟ ซี ดูทางผ่านของท้ายเดิมแล้ว เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องหน่อย ว่าห้องเครื่องเดิมไหม และรถ Civic เป็นรถที่ขับสนุกมากนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ ถ้าใครหา Civic อยู่ Civic เป็นคันที่พิมพ์นิยมมากที่สุดนะครับ ใครที่หาอยู่ก็และรถคันนี้เหลือน้อยในประเทศไทยเพราะว่าไม่ค่อยมีใครปล่อยของดูดิน็อตหน้าเดิมไหม นะครับดูน็อตดิโอ้โหสวยมาก สีสวยจริง ๆ นะครับ ดูลายคานช้าๆชัดๆโอ้โหรถสวยจริงๆนะครับเห็นไหมช้าๆชัดๆเห็นไหมรถสวยมาก นะครับ บ้านแท้มือเดียวนะครับ เครื่องไฮบริดนะครับ ไอ เอ็ม เอ นะใครหาอยู่นะครับ ใครหาอยู่ ไอ เอ็ม เอ นะครับ เห็นไหม อือหือนะครับชัดเจนนะ นะครับ รถชัดเจนมากเลย คราวนี้ มาดูแล้ว คันนี้ผมดูแล้วว่าราคาอย่างนี้ เราต้องขายราคาพิเศษที่สุด กับตัวนี้ Honda Hybrid FB ปี สองพันสิบสาม ปี สิบสาม นะ ขายให้ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท กับโปรโมชั่น เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้อง เครดิตดีจัดเต็มไม่ต้องค้ำ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี รับประกันไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหาย โอนเล่นไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน พี่ดูเบาะข้างในก่อน ดูเบาะข้างในก่อน ผ่อน เจ็ดพัน ปลาย แปดพัน ต้นนะ รถนี่ไม่มีช้ำเลยนะครับ ผ่อน เจ็ดพัน ปลาย แปดพัน ต้น นะครับผ่อน เจ็ดพัน ปลาย แปดพัน ต้นนะครับ รถนี่ไม่มีช้ำด้วยมีอะไรด้วยแอร์ด้วยเหรอ ตรงนี้เป็นแอร์เหรอ เนี่ย โอ้โห ผ่อน เจ็ดพัน ปลาย แปดพัน ต้น นึกว่าแคมรี่ นี่ซีวิกนะ โอ้โห ผ่อน เจ็ดพัน ปลาย แปดพัน ต้น โอ้โห ออกรถง่าย ไม่ยุ่งยาก ต่างจังหวัดซื้อขายได้ ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะ เป็นจอ Navi นะ อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งแล้วพาไปดูภายในกัน เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งแล้วพาไปดูภายในกัน นะครับมามาดู อือหือ นะครับโอ้โหดูได้เลยนะนี่นะมี Navi นะ นะครับ นะครับกล้องหลังนะกล้องหลังนะ จอ Navi จอนำทางนะครับ นะครับคันนี้เราจะ test รถขับในหมู่บ้านให้ดูนะครับนะครับเรา test รถขับในหมู่บ้านให้ดูนะ นะครับตัวเป็นอย่างนี้เลยไมล์อยู่ที่ประมาณเอ่อเท่าไหร่หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเมตรนะครับไมล์แสนห้านะหน้าจอสวยมากนะครับเห็นไหมหน้าจอสวยสดงดงามเลยเดิมๆบ้านๆเลยนะครับไม่มีรอยริ้วไม่มีรอยข่วนไม่มีรอยสติกเกอร์ไม่มีรอยอะไรรำคาญใจและด้านข้างแผนผังนี่คืองานเนี้ยบนะงานนี้คือไม่ใช่ว่ารถมาเก็บงานยศหรือไม่ได้เก็บงานนะและแอร์นี่เย็น เย็นฉ่ำ แอร์นี่เย็นฉ่ำ โอ้โห แล้วมีเน Civic FB อย่างนี้ผมบอกได้เลยว่าราคาแบบนี้พี่ไม่เอากันหรอ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ไฮบริดโอ้ไม่ครับลืมคาด belt เขาเตือนเอ้ารถสมัยใหม่ไม่คาด belt เขาเตือนต้องคาด เนี่ย ไม่คาดนะหยุดแล้วนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์เท่านั้นผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ปลาย แปดพัน ต้นออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์เท่านั้น add ไลน์ใต้ลิงก์แล้วทักมานะครับทุกอาชีพนะครับทุกอาชีพนะครับสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาภาระเยอะ add ไลน์มาทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบ็คลิสต์ add ไลน์ทักมาได้เลยนะครับคือเราทำโปรโมชั่นนะครับให้ให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบนะครับว่ารถเนี่ยครับออกรถง่ายออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น add ไลน์ใต้ลิงก์แล้วทักหาพี่เสือมาและ at TigerUsedCars เฟซบุ๊ก TigerUsedCars ยูทูบ TigerUsedCars มีหัวใจส่งหัวใจมีดาวเปดาวมาจากผ่อน เจ็ดพัน ปลาย แปดพัน ต้นนะครับใครที่หารถผ่อน segment นี้อยู่นะครับได้ Civic ไปขับนะครับรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปขอแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทคนเดียวนะครับไม่ต้องเอาคนค้ำก็ได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับ add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมาผมย้ำเสมอนะครับว่าขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่อยากได้รถยนต์สักหนึ่งคันนะครับ ขอให้คิดถึงผมพี่เสือ TigerUsedCars รถสวยคุณภาพดีนะครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำการันตีของต่างๆแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าอีกหนึ่งปีนะครับใครที่อยากได้โปรโมชั่นแบบนี้ก็ ไม่มีไม่ยากก็ add ไลน์ทักมาหรือจะโทรเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 โทรติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 นะครับผมพี่เสือ TigerUsedCars นะนะครับเดี๋ยววนรอบคันให้ดูอีกรอบนึงนะครับ อ่ามานะครับ รถสวยมากนะครับคันนี้นะ นะครับรถสวยมากนะครับเจ้าของมือเดียวนะออกห้างป้ายแดงกุญแจสองดอกนะนะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้อย่างที่ย้ำเสมอนะครับขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นใครที่อยากได้ ก็ add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมาเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 สำหรับวันนี้ผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ